สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะครูปุ๊กจะมาคุยเรื่องของการทำ budgeting ก่อนนะคะ ตอนนี้เรามีคอร์สนะการทำ budgetting กำหนดเงินล้านนะคะ ซึ่งครูปุ๊กอัปเดตราคาต่อหน่วยนะ ราคาค่าก่อสร้างณปัจจุบันนะคะ แล้วก็วิธีการจ้างเหมาที่ หลายคนไม่รู้ นะคะ ซึ่งตอนนี้สามารถลงเรียนที่เป็นลักษณะของออนไลน์ได้นะ งานเรียนของครูปุ๊กก็จะมีอย่างนี้ค่ะ มีออนไลน์ มี private ออนไลน์ แล้วก็ private coaching แบบเจอตัวนะคะ ซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากจะเรียนแบบ private ออนไลน์ก็คือเรานัดเวลากัน แล้วเราก็ นัดกันทางออนไลน์นะคะ แล้วก็สอนกันทางออนไลน์แบบนี้เลย เป็นไลฟ์หรือว่าเป็นการGoogle Meet ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากเรียนเป็นออนไลน์ก็เข้าไปลงเรียนในคอร์ส Budgeting ได้ ครูปุ๊กก็จะอัปเดตข้อมูลนะคะ ในเรื่องของ การสอนนะคะ แบบอัปเดตปีนี้มาให้นะ ซึ่งครูปุ๊กนิดนึงนะคะ ในการเรียนเนี่ยครูปุ๊กจะ แบ่งธุรกิจหรือแบ่งหมวดนะออกมาเป็นประมาณ 3-4 หมวดนะคะ หมวดแรกเลยเนี่ยก็คือการสร้างธุรกิจ อย่างเช่นการสร้าง100 ล้านจากธุรกิจรับสร้างบ้าน การทำโครงการแบบไม่จัดสรร อันนี้จะเป็นการเป็นคอร์สเกี่ยวกับการสร้างธุรกิจนะคะ ต่อไปอันที่2นะก็คือเป็นคอร์สเกี่ยวกับการสร้างบ้าน การสร้างบ้านคือการสร้างบ้านเอง ขั้นตอนการสร้างบ้าน checklist การตรวจ งาน การส่งมอบบ้าน การตรวจ defect จะอยู่ในหมวดนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ในหมวดของการสร้างบ้านนะ ใครที่ต้องการเรียนแบบออนไลน์หรือ coaching กับครูปุ๊กแบบส่วนตัวนะคะ สามารถทักเข้ามาได้ หรือแบบที่3นะคะ ก็คือการสร้างธุรกิจแบบบ้านเช่านะคะ ก็คือการอยาก นำบ้านมานะคะ ปล่อยเช่าปล่อยขายหรือเป็นเอเจนต์ อันนี้ก็ได้หมดเลย กับอันสุดท้ายคือการสร้างรายได้นะคะ จากการทำคอร์สออนไลน์แบบครูปุ๊กอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะมีอาชีพสถาปนิกวิศวกร หรืออาชีพอะไรก็ตาม interior แต่ว่าคุณอยากจะสร้างรายได้เพิ่มจากการทำคอร์สสอน ซึ่งใครที่รู้จักครูปุ๊กหลายคนนะคะ ไม่ได้ทำอาชีพเกี่ยวกับการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นบัญชีการเงิน หรือทำเกี่ยวกับการตลาด อยากจะมาสอน ก็ใช้คอร์สนี้ในการทำรายได้ ปุ๊กก็จะสอนเรื่องว่าคุณจะ เปิดคอร์สสอนยังไง create คอร์สสอนแบบไหนให้ทุกอย่างมันลงตัว แล้วก็สามารถทำงานได้นะคะ อันนี้จะแบ่งเป็นหมวดให้สำหรับใครที่ต้องการจะเรียนกับครูปุ๊กแล้วไม่รู้ว่าจะต้องเลือกหมวดยังไงนะคะ หรือทักเข้าไปที่เพจหรือว่ามาที่ LINE แอดก็ได้นะคะ ครูปุ๊กก็จะมี ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ให้ ทีนี้วันนี้นะคะ ในเรื่องของการทำ budgeting ครูปุ๊กจะบอกว่าการทำ budgeting เนี่ย ตอนนี้การขายสำคัญกับการทำยังไงให้ต้นทุนขายของคุณนะคะ ได้กำไรสูงที่สุด นะ เพราะว่าตอนนี้ค่าของค่าแรงแพงหมดทุกอย่าง ใครทำงานก่อสร้างรู้ดีนะคะ แต่ทำยังไงให้คุณขายได้นี่ก็ยากยากแล้วนะ แล้วการเอามาก่อสร้างนะคะ ให้ได้กำไรแบบสูงสุดนะ โดยที่ ทำยังไงให้ก่อสร้างให้ลูกค้าได้ทันเวลาและได้กำไรตามที่เราวางเป้าหมายตั้งแต่แรก อันนี้ก็ยากเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นคอร์สหนึ่งเลยนะคะ ใครที่อยากจะเรียนเกี่ยวกับธุรกิจเรื่องของการขายการตลาดการก่อสร้างไปดูในหมวดธุรกิจได้นะคะ หรือใครที่ต้องการแค่ดูเรื่องคอนเทนต์ คอนเทนต์ก็จะไปอยู่ในหมวดคอนเทนต์การตลาดนะคะ แต่ถ้าใครอยากเรียน budgeting เลยก็คือเจาะลึก budgeting เลยนะคะครูปุ๊กมีแนะนำคอร์ส budgeting กำหนดเงินล้าน ซึ่งตอนนี้นะคะจะบอกว่าการทำ budgeting การคุมผู้รับเหมาหรือว่าการทำราคาต่อหน่วยเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว ราคาขายมันก็จะเปลี่ยนไปทั้งระบบนะ ราคาขายทำไมถึงเปลี่ยนไปทั้งระบบ เนื่องจากว่าค่าของค่าแรงต่างไปนะคะ การที่คุณจะสร้างบ้านในราคาตารางเมตรละ 12,000 13,000 40,000 50,000 เนี่ย มันค่อนข้างยากแล้ว มันเป็น 16,000 17,000 ไปแล้ว แต่คุมยังไงให้คุณขายได้แล้วมันแมทช์กับคุณภาพงานที่คุณจะส่งมอบให้ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะคะ อ่ะ ทีนี้นะ ครูปุ๊กจะพา <coughs> มาดูนะคะ อันหนึ่งนะ ซึ่ง เป็นเรื่องของการทำ budgeting นะคะ การทำ budgeting คือกำหนดนะคะ กำหนดตั้งแต่แรกเลยนะว่า บ้านหลังเนี้ยนะคะ คุณจะสร้างได้ในกำไรเท่าไหร่และเมื่อไหร่ด้วย แล้วไม่ดูเรื่อง budgeting ไม่ดูเรื่องจ้างเหมา เดี๋ยวสุดท้ายนะคะ เวลาที่คุณไปก่อสร้างแล้วเนี่ย คุณจะไปรู้ตอนท้ายว่า เอ้ย คุณขาดทุน คุณกำไร หรือคุณได้อะไรต่อจากนั้นบ้างนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้คุณรู้ตัวช้าเกินไป อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ทีนี้มาดูกัน ทีนี้การจ้างช่างนะ ในระบบ budgeting เนี่ยนะคะ ในระบบ budgeting สิ่งที่คุณจะได้จาก budgeting คุณลองไปย้อนดู ในส่วนของ คลิปเก่าๆที่ครูปุ๊กพูดถึงเรื่อง budgeting นะ มันจะมี 3 หมวดอยู่แล้ว มีช่างเมน มีวัสดุจัดหา มีช่างสับ อะไรเป็นช่างสับช่างเมน อันนี้ไปดูของเก่าได้ นี่ระบบ budgeting นะคะ การจ้างเหมา หลักๆเลยเนี่ย มันสำคัญที่การจ้างเหมา การจ้างเหมามันไม่ตายตัวค่ะ มันไม่ตายตัวในที่นี้หมายความว่าคุณจะจ้างเหมาแบบไหนนะคะ คุณจะจ้างเหมาโดยใช้ช่างเมนราคาเหมาทั้งหมด หรือคุณจะของจะแรงขึ้นอยู่กับณวันนั้น ณสถานการณ์นั้น อะไรมันดีที่สุดสำหรับคุณ ครูปุ๊กบอกไม่ได้นะคะ มันอาจจะบางอันอาจจะดีที่สุดณเวลานั้น อย่างเช่น ตอนนี้การจ้างเหมานะคะ มันจะมี ถ้าเราพูดว่าช่างเมนนะ มันจะมีอย่างนี้ค่ะ 1 ของบวกแรง อันเนี้ยจะเป็นผู้รับเหมา รายใหญ่ หมายความว่าเขาสามารถจัดการ นะคะ จัดการ ในส่วนของการจัดหาของ ค่าของค่าแรงในเบ็ดเสร็จในตัวเองได้ วันนี้สมมุติว่าคุณเป็นบริษัทรับสร้างบ้านใช่ไหม แล้วคุณต้องการที่จะไปเจาะในส่วนของ ช่างเมนนะคะ ช่างเมนบางคนเนี่ยเป็นช่างเมนชุดใหญ่ เขาสามารถจัดหาของวัสดุให้คุณได้เลย โดยที่ไม่ต้องให้คุณซื้อให้ อันนี้เขาเรียกว่าช่างเมน มีของมีแรง ถูกไหมคะอันที่2นะคะ ซึ่งมันจะเป็นค่าของกับค่าแรงบวกกัน แล้วเขาก็จะบวกประมาณ 15% โดยประมาณเป็นค่าจ้างเหมานะคะ อันที่2ค่ะ ของแรงเหมือนกัน แต่เราซื้อของไปตัด อย่างเช่นเรามีค่าของค่าแรงอยู่ใช่ไหม สมมุติว่าตรงนี้ค่า ของ 50,000 ค่าแรง 50,000 สมมุติ เวลาเราซื้อของไปตัด จ้างเหมาคือ 100,000 เวลาเราซื้อของไปตัดเราไปตัดค่าของ ถ้าคุณซื้อค่าของคุณใช้ของประหยัดมาก โดยที่ไม่ตัดเหลือเศษเยอะประหยัด คุณจะเหลือสมมติซื้อของแค่ 40,000 แต่เราจ้างเหมาที่ 10,000 ใช่ไหม ผู้รับเหมาจะได้เงินไป 60,000 บาททันที จากเดิมคิดว่าจะได้ค่าแรง 50,000 กลายเป็นได้ค่าแรง 60,000 พอดี นี่คือระบบของแรงจะซื้อของไปตัด แต่ถ้าคุณใช้ไม่ประหยัด ผู้รับเหมาใช้ไม่ประหยัด นู่นนี่นั่น สิ่งที่ต้องการ สิ่งที่ซื้อของอาจจะมากขึ้นกลายเป็น 60,000 ค่าแรงจะเหลือ 40,000 ทันที อันนี้คือการคุม budgeting แบบจ้างเหมาของแรง แต่ถามว่าสิ่งที่เราจะต้อง ไปดูแลนะคะ ในส่วนของผู้รับเหมาก็คือซื้อของให้เขาแล้วเนี่ย ซื้อแบบในราคาที่ดี วางแผนให้เขานะคะ ว่าเขาควรจะสั่งแบบไหนร้านไหน บางทีผู้รับเหมาเขาไม่รู้อะค่ะ เขาก็ไปสั่ง ของแบบยิบย่อยตามร้าน หรือเขาให้เราสั่งจริง แต่ว่า ไม่วางแผน พอการไม่วางแผนเนี่ย ซื้อเร็วเอาด่วนเดี๋ยวนี้ มันจะเกิดทำให้ซื้อของราคาแพง ครูปุ๊กเคยเช็คแล้วนะคะ อย่างเช่น ต้องการของวันนี้เลยแบบด่วนๆนะ แล้ว เราก็จะได้ของราคาแพง เพราะเขาส่งด่วนถูกไหม แต่ถ้าวันนี้เรา plan ใหม่ เรา plan ใหม่ก็คือ เราวางเป็นสัปดาห์ เราวางเป็น week เรามีการ plan ของ เราสามารถต่อรองร้านค้าได้ เราสามารถเลือกร้านค้าได้ เราสามารถ ทำราคาเครดิตได้ มันดีหลายอย่าง ค่าของมันก็จะถูกลง แล้วซื้อทีซื้อเยอะ ไม่ใช่ซื้อทุกวัน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยมันคือการวางแผนที่เราจะต้องคอยดูแล ในส่วนของผู้รับเหมาที่เขามาทำงานให้เรานะคะ อันที่3ค่าแรงอย่างเดียว อันนี้จะบอกว่าอันนี้จะจุกจิกหน่อย คือของอยู่ที่เราหมดเลย ของอยู่ที่บริษัทรับสร้างบ้านหมดเลย แรงไปของแรงไปอยู่ที่แรงงานอย่างเดียว อันนี้เราต้องจัดหาของให้เร็วให้ทันนะคะ อันนั้นอ่ะก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการของ แล้วก็จ่ายค่าแรงก็จะจ่ายเป็นวีคละเท่าไหร่ ซึ่งความยากง่ายของมันก็คือการจัดการเป็นค่าแรงเป็นวีคเนี่ยคุณก็ต้องดูปริมาณงานที่ทำกับของจริงให้มัน balance กันเพื่อนะคะ ให้เวลาคุณจ่ายค่าแรงไปแล้วเนี่ยมันไม่เกิด เขาเรียกว่าอะไรบวกลบกันจนเกินไป บางทีแบบเหลือปริมาณงานเยอะเหลือเงินน้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องไปจัดการตรงนั้น ซึ่งในแต่ละอันมัน ครูปุ๊กใช้ ในบริษัทอาจจะมีระบบ ทั้ง3ระบบนี้เลยก็ได้ สมมุติว่าวันนี้ครูปุ๊กทำงานอยู่3บริษัท ดูแล3บริษัท แต่ละบริษัทจัดการงานในเรื่องของระบบตรงนี้ไม่เหมือนกัน วิธีไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าณวันนั้นอะไรที่มันเหมาะสมที่สุด ซึ่ง คุณต้องเป็นคนดู ซึ่งถ้าใครสนใจนะ หรือว่าสงสัยสอบถามมาได้นะคะ เพราะว่าอย่างเช่นทำในโครงการคุณอาจจะแบบเอ้ยไม่ได้เคลื่อนย้ายอะไร อาจจะ จ้างเหมาค่าแรงอย่างเดียวก็ได้ นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมาเป็นเมนก็ได้ เพราะว่าเราสามารถจัดของ support ได้ที่เดียว แต่ถ้าเป็น location หลายๆอัน แล้วของเหลือของอะไรผู้รับเหมาจัดการ คุณสามารถทำเป็นเหมาเมนก็ได้นะคะ โอเคเนาะ ซึ่งนะคะ budget นะ มันจะแบ่งเป็น นะคะ ค่าก่อสร้างหลัก ค่าก่อสร้างหลักนะคะ อันได้แก่โครงสร้างเนาะ สถาปัตย์ ระบบไฟฟ้าประปา งานตกแต่ง ซึ่งใน budget เนี่ยนะคะ หลักๆเลยเนี่ยนะ มันจะเป็นค่าก่อสร้างหลักก่อน อันที่2นะคะ ก็คือค่าบริหารจัดการ ทำไมบริษัทรับสร้างบ้าน ถึงต่างจากผู้รับเหมา เพราะมันไม่ได้มีแค่โครงสร้างสถาปัตย์ประปาไฟฟ้า มันยังมีค่าบริหารจัดการให้ลูกค้าด้วย อย่างเช่น วิศวกรควบคุมงาน ออกแบบให้ สถาปนิกออกแบบแบบ 3D นะคะ มันยังมีค่าบริหารจัดการอื่นๆอีก ข้อที่3ค่ะ วัสดุพิเศษ ที่เราสามารถแนะนำลูกค้าได้อย่างเช่น Smart Home อัปเกรด ต่างๆ วัสดุพิเศษต่างๆ เราสามารถอัปเกรดขึ้นได้ เราสามารถ แนะนำลูกค้าได้ ซึ่งผู้รับเหมาอาจจะทำตรงนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น value ที่มันต่างออกไปจากเวลาที่ เรา เทียบกับผู้รับเหมา อย่างเช่นลูกค้าเนี่ย จะสร้างบ้านกับเราใช่ไหม เทียบกับผู้รับเหมา อะไรที่คุณต่างจากผู้รับเหมา อะไรที่คุณดีกว่า อะไรที่คุณแนะนำได้มากกว่า คุณไม่จำเป็นต้องไปขายถูกเท่าผู้รับเหมา เพราะว่ามันทำไม่ได้ เพราะเรามีต้นทุนแฝงอยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยการจัดการตรงนั้นน่ะมันไม่สามารถทำได้นะ ทีนี้วิธีก็คือเราจะต้องดูว่าอะไรที่มันดีที่สุด นะคะสำหรับเราณตอนนั้น นะ แล้วก็จัดการมันลงไปนะคะ ข้อที่4นะคะ ค่าออกแบบอื่นๆ ค่าดำเนินการอื่นๆ นะ เช่น น้ำไฟชั่วคราว เราทำชั่วคราวให้ ทำถาวรให้นะคะ บ้านเลขที่ บวกยื่นอนุญาต นะคะ บวกยื่นอนุญาต พวกนี้เป็นงานที่เรา service ลูกค้าทั้งหมดเลย มันอยู่ใน budgeting หมดเลยนะ budgeting ตรงนี้มันจะเรียกว่าส่วนของโสหุ้ย ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในหมวดของโครงสร้างหลัก มันอยู่ในหมวดบริหารจัดการค่าออกแบบค่าดำเนินการต่างๆ ซึ่งมันอยู่ในหมวดโสหุ้ยของ budgeting ลูกค้านะคะ จะบอกว่าแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยในการทำ budgeting นะ มันก็จะมีราคาพวกนี้หมดเลย หลายคนทำ BOQ ไง พอการทำ BOQ แล้วเนี่ยลืมในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ไป ค่าคอมพนักงานค่าอะไรเงี้ยไม่มี ดังนั้นใน budgeting เนี่ยค่ะ มันก็คือจะเป็นตัวหลัก ซึ่งนะคะใน budgeting นะ รอบนี้ครูปุ๊กนะจะมี ราคาต่อหน่วย แบบอัปเดต ราคาต่อหน่วยแบบอัปเดตนะ คอร์สนี้นะครูปุ๊กจะบอกว่าหลายคนมาเรียนเนี่ยนะคะ หลายคนมาเรียนแบบตัวต่อตัวเลยนะ เรียนกันแบบ2วันเต็มเลยนะ เพราะว่าการที่เขาสร้างบ้านเนี่ย แล้วเขาไม่รู้ว่ากำไรเขาหายไปไหน ปิดการขายมาแล้วเนี่ย เอ้ย กำไรไม่เท่ากับที่มีอยู่ จริงๆ ถ้าคุณจะรู้เนี่ย คุณต้องทำ budgeting แต่แรก แล้ว revise มันทุกเดือนหรือทุก 3 เดือนก็ได้ วันนี้ครูปุ๊ก revise ทุกเดือน นะคะ revise ทุกเดือนเพื่ออะไร เพราะบางทีในการทำงานเรามีงานเพิ่มลด พอเรามีงานเพิ่มลด budget margin เราเปลี่ยน พอเรา budget margin เราเปลี่ยนเราส่ง งบเข้าไปหรือเราทำ progress งานเข้าไปอะค่ะ มันจะอิงจาก margin ตัวนี้ มันทำให้ งบของเรามันสวิงถ้าเราไม่ revise budget เลย แล้วเราไปปิดตอนท้าย เพราะฉะนั้น budget นะคะเป็นหลักสำคัญในการทำงานของการทำบริษัท แล้วก็การทำงานก่อสร้างเลย คุณจะเป็นบริษัทหรือคุณจะเป็นผู้รับเหมาอันนี้สำคัญ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้รับเหมาแล้วคุณมี budgeting มันจะทำให้คุณเนี่ย smart ขึ้นเยอะเลย แต่ถ้าคุณเป็นบริษัทรับสร้างบ้านแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องมีตัวนี้ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ BOQ ธรรมดา มันคือ budgeting กำหนดเงินล้านที่จะทำให้คุณรู้ว่าคุณต้องทำยังไง แล้วก็ต้องทำ process ยังไง วันนี้เลยมาพูดว่าครูปุ๊กนะมีคอร์สออนไลน์ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นแบบฉบับอัปเดตปี 2025 ให้ ก็จะมีราคาต่อหน่วยนะคะนะที่อัปเดตนะมีราคาต่อหน่วย 2 ก็คือนะคะการจ้างเหมา ราคาวัสดุ ราคาวัสดุแบบอัปเดตด้วยว่าแต่ละอันราคาวัสดุเป็นแบบไหนราคาเท่าไหร่อัปเดตเป็นยังไงนะคะก็จะมีราคาวัสดุแบบอัปเดตให้ด้วยนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยนะคะจะเป็นคอร์ส budgeting ที่คุณผู้จะบอกว่า มันสำคัญกับการทำงานณตอนนี้มากเลยนะวันนี้นะคอร์สนี้นะเหมาะกับคนที่ กำลังทำรับสร้างบ้านสร้างบ้านขายทำโครงการนะคะหรือแม้แต่ว่าคุณทำบ้านด้วยตัวเองก็ตามคุณก็ต้องมีตัวนี้ เพื่อจะดูว่าคุณต้องมีค่าอะไรบ้างที่คุณจะต้องชำระที่คุณจะต้องจ่ายนะคะเพราะฉะนั้นนะครูปุ๊กจะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ค่าก่อสร้างหลักไงมันมีค่าบริหารจัดการมันมีอื่นๆอีกเยอะเลยแล้วการจะจ้างเหมาช่างมีทั้งหมด 3-4 แบบ คุณจะเลือกแบบไหนล่ะ นะแล้วแต่ละแบบ control ยังไงอันนี้ก็ต้องมาวัดกันดูว่า แล้วอีกอันหนึ่งที่ครูจะเพิ่มนะคะเพิ่มเติม ก็คือ การจัดหาผู้รับเหมา การจัดหาผู้รับเหมาจัดหายังไงครูปุ๊กก็ใช้วิธีทางการตลาดจัดหาผู้รับเหมาเหมือนกัน นะเพราะว่า พอเราปิดการขายมาเยอะ การหาผู้รับเหมาแต่ละเซตก็เยอะตามดังนั้นเนี่ยการหาผู้รับเหมาแต่ละเซตทำให้เราจะต้องหาผู้รับเหมาเข้ามา support งานเราให้เยอะที่สุดดังนั้นเนี่ยการจัดหาผู้รับเหมาครูปุ๊กก็ใช้วิธีการตลาดเหมือนกันในการจัดหาผู้รับเหมาเข้ามา support งานของเราให้เยอะที่สุดนะคะก็หา ผู้รับเหมาเข้ามาโดยวิธีทางการตลาด ที่ทำยังไงมันจะอยู่ในการจัดจ้างผู้รับเหมาด้วยแล้วก็ครูปุ๊กจะมีแบบฟอร์มรอบนี้นะคะจะมีแบบฟอร์ม การจัดจ้าง ผู้รับเหมาแล้วเงื่อนไขต่างๆที่คุณควรจะรู้เวลาจ้างเหมาช่างควรจะมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะไม่ให้เขาไปรับงานเองไม่ให้เขาไปรับตรงลูกค้าให้เขาทำงานให้ได้ standard นะคะแบบฟอร์มการจัดจ้างผู้รับเหมาการทำประวัติผู้รับเหมา ช่างคนนี้เคยทำอะไรมี manpower กี่คนอะไรอย่างเงี้ยสามารถจัดการได้หมดเลยนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่คุณสามารถ จัดการอันนี้ได้ นะคะในคอร์สนี้นะคอร์สนี้เท่านั้นนะมันจะเจาะลึกขนาดนี้เลยนะถ้าใครสนใจนะทำธุรกิจนี้อยู่โรงเรียนคอร์ส Budgeting กำหนดเงินล้านรับรองว่านะคะคุณจะรู้เรื่องอันนี้ทั้งหมดซึ่งมีทั้งแบบออนไลน์ private ออนไลน์นะคะแล้วก็ private coaching ตัวต่อกับครูปุ๊กแต่ต้องนัดเวลากันว่าคุณจะมาเรียนเมื่อไหร่ยังไงนะคะโอเคประมาณนี้สำหรับการแนะนำคอร์ส Budgeting กำหนดเงินล้านนะคะใครสนใจสามารถทักเข้ามาได้ที่ LINE แอดระเบียงขาวนะคะหรือว่ามาที่ inbox ในเพจก็ได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ